สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวสกลพามาตำแจ่วปลาซาบะเนาะจ้ะ น้ำพริกปลาซาบะเนาะ วัตถุดิบเราก็จะมีปลาซาบะที่เราไปย่างเนาะจ้ะไปย่างเรียบร้อยแล้วก็มีพริกพริกกระเทียมเนาะจ้ะถ้ามีหอมหัวหอมแดงก็ใส่หอมแดงนำเนาะจ้ะอันนี้ก็จะมีน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าต้มสุกหรือใส่น้ำปลาร้าสำเร็จก็ได้เนาะจ้ะแล้วก็ผงชูรสเนาะจ้ะ เอาพริกแล้วจ้ะตำพริกก่อนพริกกระเทียม พริกกระเทียม ตำให้ ถ้ามีหอมแดงเราก็ใส่หอมแดงนำเนาะจ้ะ นี่บ่สาวสกลบ่มีสาวสกลก็เลยบ่ใส่ ครกแดงเหมือนเดิมจ้ะมันเบา เราก็แกะเนื้อปลาเสร็จเลยเนาะจ้ะ ปลาซาบะเราก็จะเอาไปย่างไฟแต่ว่าสาวสกลใส่หม้ออบลมร้อนเนาะ เราก็เอาแต่เนื้อเนาะจ้ะ แกะเอาแต่เนื้อ น้ำพริกเพราะว่าปลาทูปลาทูมันก็ ราคาแพงในจักหน่อยหายากเนี่ยเราก็ต้อง ใส่ปลาซาบะแทนเนาะจ้ะ เนื้อปลาซาบะนี่ละแซ่บพี่น้องพู้นน่ะ หลายคือหยังนี่ หอมพร้อม เพื่อนใหม่ที่เขามากะอันเป็นกำลังใจให้สาวสกลกะสาวสกลเห็นอยู่เด้อจ้าเดี๋ยวสาวสกลสิกลับไปเนาะแต่ว่ากะถ้าแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะค่อยเป็นค่อยไปเนาะเพราะว่าคันไปเร็วหลายกะหลุดเนาะจ้ะส่วนมากจะหลุดหลายเนาะจ้ะผู้ใดเข้ามาแล้วกะรอแน่เนาะจ้ะบ่แม่นว่าน้อยใจว่าสาวสกลบ่กลับไปหาก็บ่แม่นเนาะจ้ะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเนาะ ถ้าแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ เป็นกำลังใจให้กันอยู่นำกันไปดนๆเนาะจ้า ก็ตำเนาะจ้ะตำให้เนื้อปลามันละเอียดเนาะ ก็บ่ให้มันละเอียดหลายปานใดดอกเนาะจ้ะให้มันพอหยาบๆเนาะคันละเอียดหลายมันก็จะบ่แซ่บ น้ำพริกปลาซาบะกินกับผัก ลวกผักกินผักสดเนาะจ้ะแซ่บๆ เอาซ้ำนี่ละพี่น้องบ่ต้องตำให้มันละเอียดหลาย เอากับปรุงเนาะบัดนี้ สาวสกลใส่เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกเนาะ อันนี้ก็บ่ใส่หลายเนาะจ้ะเพราะว่าปลาซาบะมันออกเค็มๆอยู่แล้ว ผงนัว ผงนัว เอาก็ตำให้มันเข้ากัน สาวสกลจะเฮ็ดเป็นแบบแห้งเนาะจ้ะเฮ็ดเป็นแบบแห้ง บ่ได้แบบว่าเฮ็ดเป็นอัน ป่นเนาะบ้านเฮาก็จะเอิ้นป่นใส่น้ำนะเนาะจ้ะ เป็นน้ำพริกแห้งเนาะ โคกกะแล่นนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาหยุดก่อน เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้า ตำง่ายๆเนาะจ้าตำง่ายๆตำแบบแห้งๆเห็นสีสันแบบนี้นะแซ่บเลยจ้าพี่น้อง ปลาซาบะมันจะออกมันๆเนาะ เดี๋ยวตักใส่จานเลยจ้า ผักกินกับเขาก็จะเป็นผักกาด ผักกาดซอยบ้านเขาเอิ้นผักกาดซอยผักกาดหินเนาะจ้าแล้วก็อันมีแตงเนาะจ้า อืม แซ่บๆแล้วพี่น้องกินก็น้ำพริกนี่มันเข้ากันแห้ง มาจ้ากินข้าวนำกันพี่น้องแซ่บๆเลยเนี่ย ข้าวกับน้ำพริกเนาะ มา เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวแลงนำกันจ้าน้ำพริกปลาซาบะเนาะจ้ากินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆเนาะจ้าแซ่บๆคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแซ่บนัวครัวสาวสกลเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ